ตู้ vending สามารถจะขายได้ 24 ชั่วโมง โดยที่เราไม่ต้องดูแลเขา เพราะนั้นมันจะทำให้ลดขั้นตอนในการใช้แรงงาน อันนี้เป็นจุดที่เราสนใจมาก Advance เป็นหนึ่งในบริษัทที่น่าสนใจเข้ามาพูดคุยกับเขา แล้วคุณจะได้ข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับตู้ vending ก็แนะนำไว้เลยครับ ของเขาใช้ได้ครับ Advance Advance ตอบโจทย์สามารถจะตรวจสอบได้ การบริการดี การใส่ใจดี การดูแลเราดี ครอบคลุมได้ถือว่าดีมาก ก็เลยเป็นจุดที่เราตัดสินใจร่วมกันว่า โอเค Advance นี่เราที่เราจะเลือกครับ ผมสุรศักดิ์ รุ่งกิจโกศลนะฮะ ทุกวันนี้ทำกิจการเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศจำหน่ายล้างซ่อมนะครับ คือผมอยู่ในธุรกิจทำความเย็นอยู่แล้ว ก็เลยต้องการจะต่อยอดเพลินวันหนึ่งไปเจอน้องคนหนึ่งคุณพิสิทธิ์คุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องการจะลงทุนเกี่ยวกับผักตรงนี้ซึ่งแกทำอยู่แล้ว ดูแลเกี่ยวกับการทำกิจการค้าผัก เราก็เลยเห็นน่าสนใจ ก็เลยมาปรึกษาแกเกี่ยวกับเรื่องที่จะทำยังไงมีการจัดจำหน่ายแกเลยได้ไอเดียมาในลักษณะนี้ก็เลยมาคุยกับผมเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจตรงนี้นะฮะ สินค้าของเราเป็นสินค้าที่สดใหม่ และตอนนี้เป็นสินค้าเพื่อสุขภาพเป็นผักออร์แกนิกมันจะเป็นแนวโน้มในตลาดนี่อนาคตมองว่ามันไปได้ไกล เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ของเราตอนนี้มองว่ามันทำให้เกิดความรู้สึกว่าสินค้านี้มันน่าจะเดินไปได้ดีครับ ก็เลยจุดประกายขึ้นมาในการที่จะมองว่าผักตัวนี้น่าจะไปได้ดี ส่วนหนึ่งเราได้จากสวนด้วย ซึ่งเรามั่นใจว่าสินค้าตัวนี้เราค่อนข้างสดใหม่และก็สะอาดจริงครับผม อันนี้เป็นแนวคิดที่เรามองมานานแล้วครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ทำธุรกิจของเรามานานแล้ว ธุรกิจซึ่งเราต้องใช้คนใช้แรง เมื่อเรามาเห็นไอเดียตรงนี้ก็คือมองว่าเป็นการลงทุนเกี่ยวกับตู้เวนดิ้งมันเป็นอะไรซึ่งสามารถจะไม่ต้องใช้คน เรามันจะดูแลการขายเราได้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งมันมองแล้วเป็นการลงทุนที่น่าสนใจ และเป็นการลงทุนของยุคใหม่ที่กำลังมองว่ามันจะก้าวไปข้างหน้าได้อีกไกลครับ ตรงนี้เป็นมุมมองก็เลยสนใจในจุดนี้ครับผม ตลาดเรามองที่ประมาณอายุ 30-40 ซึ่งกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวหรือวัยรุ่นซึ่งทานอาหารเพื่อสุขภาพหลักๆก็คือผักออร์แกนิก ผักสวนครัว เครื่องแกง สามารถที่จะ adapt ได้กับชีวิตประจำวันของวัยรุ่นยุคใหม่ได้เลยว่าถ้าคุณไปซื้อแซนด์วิชมาชิ้นนึงคุณสามารถจะมากดผักของตู้เราซึ่งเป็นผักที่สด และก็ได้สุขภาพจริงๆ คือเลยมองเป็นจุดขายครับ เรามองไปถึงในอนาคตตอนนี้คือตู้ vending มันสามารถจะดูแลตัวเองได้สินค้าดูแลสินค้าเราได้และสามารถจะขายเราได้ 24 ชั่วโมงโดยที่เราไม่ต้องดูแลเขาเพราะนั้นมันจะทำให้ลดขั้นตอนในการใช้แรงงานหรืออะไรต่างๆแล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานเราสามารถจะดูแลได้ถึง 24 ชั่วโมงครับอันนี้เป็นจุดที่เราสนใจมากครับ ได้ศึกษามาพอสมควรหลายๆบริษัทมองว่า Advance โอเคตอบโจทย์ความต้องการเขาสามารถจะตรวจสอบได้อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งครอบคลุมได้ถือว่าดีมากซอฟต์แวร์ดีการบริการดีการใส่ใจดีการดูแลเราดีก็เลยเป็นจุดที่เราตัดสินใจร่วมกันว่าโอเค Advance นี่เราที่เราจะเลือกครับ ในการบริการอนาคตก็มีหลักประกันที่มั่นคงมองแล้วว่าเราสามารถจะใช้บริการได้ซึ่งในอนาคตถ้าเราเพิ่มตู้เราก็ยังคิดว่าคงต้องใช้ Advance อีกครับถ้าดูแลเราลักษณะนี้ต่อไปครับ แนะนำสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอันนี้มีหลายๆบริษัทที่ทำลักษณะนี้แต่ก็ขอเสนอ Advance ให้เป็นหนึ่งในบริษัทที่น่าสนใจเข้ามาพูดคุยกับเขาแล้วคุณจะได้ข้อคิดดีๆได้ความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับตู้ vending นะครับอันนี้ก็แนะนำไว้เลยครับของเขาใช้ได้ครับ Advance ครับ ขอฝากสินค้าของเราที่จำหน่ายผ่านตู้ Advance Vending ซึ่งเป็นสินค้าผักและออร์แกนิกนะครับถ้าผ่านมาทางนี้ลุมพินีสาขารามอินทรานะครับลองแวะซื้อสินค้าของเราครับเรายืนยันว่าสินค้าของเราสดใหม่มีคุณภาพครับ